สุขูสุขคนครับ โอ้หลังจากที่ รถเรานะครับ ผมออกข่าวออกข่าวที่ว่า ประสบอุบัติเหตุที่ว่ากวางมาตัดหน้านะครับ ผมที่ว่ากระจังหน้ามันพัง แล้วก็ ข้างๆมันแตกนะครับ ผมก็ กลับมาแล้ว ลูกชายคนเขาเรียกว่าก่อนรถขับรถคุ้นกลับมาแล้วพี่น้อง รถขับรถคุ้นรถผ้าหมานตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนาะ เออตั้งแต่ อี พี หนึ่งรถคันนี้ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขมามาเยอะมากทีนี้เขากลับมาแล้ว กลับมาครั้งนี้คือใหม่เอี่ยม ศูนย์ทำมาแบบเหมือนออกใหม่เลยนะครับผมนี่เลยครับผมแทนแทนโอ้โห ใหม่เอี่ยมมาก ทุกคนดูดิ เหมือนซื้อใหม่เลยอ่ะ เขาทำสีให้ใหม่แบบ อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งเนี่ย อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย เนี่ย ใหม่หมดเลยอ่ะใหม่ทั้งชุดเลยเหมือนรถใหม่เลย โอ้โห ใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ว้าวอุ้ยบ่ได้เห็นรถตั้งเดือนละวะเดือนหนึ่งวะ สอง สองเดือนวะ
เหยียบสอง
สองเดือนอ่ะ สองเดือนที่ไม่ได้เห็นรถคันนี้ นานมาก รถที่แบบว่า เราใช้งานกันแบบ มานานมากนะครับผม สองปีสามปีเนี่ยคนขับว่ายังใหม่อยู่เลยอ่ะทุกอย่างยังใหม่อยู่เลย ทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยพี่น้อง เนี่ยมองนั่งกับกว้างนั่งสบาย นั่งสบาย รถคันนี้ใช้สบายมากเวลาเวลานั่งก็เหยียดขาอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ ยืดออกมาแล้วก็นอน โอ้ยไม่ได้ใช้รถคันนี้นานมาก คิดถึงสุดๆกลับมาสักที
สิได้นอนสบายแล้ว
นะ แต่ว่า ก็ถ้าใครอยากได้ก็จะขายอยู่นะเออแต่ว่า ได้ใจกับไม่อยากขายนะพี่น้องแต่ว่าข่อยซื้อคันใหม่อีกคันหนึ่งแล้ว บางคนบอกว่าขายทำไมไม่เอาไว้ให้คนอื่นไม่เอาไว้ให้ทีมงานนั่งรถแดนเซอร์นั่ง มันนั่งไม่ได้นะครับถ้าแดนเซอร์มันไม่พอ มันเป็นรถบุคคลคือ มันเหมาะสำหรับรถส่วนตัวถ้าไปรถแดนเซอร์ รถคันนี้นั่งได้แค่ หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ มันจุดแดนเซอร์ไม่ได้นักร้องไม่ได้เพราะอะไรกระเป๋ากระเป๋าใส่ไม่ได้นะครับ มันได้เฉพาะรถส่วนตัวเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะขายใครอยากได้ก็ทักมา ดูแลอย่างดีเลยคันนี้ นี่นะครับทะเบียน ทะเบียน อาจอาจจะขันคนอยากได้ก็อาจจะขายอยู่เพราะว่าเราซื้อคันใหม่แล้วคันใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ
ซื้อนะสัน
ขายราคาถูกๆแม่นกกับแม่นกจะซื้อ ใครอยากได้ก็ติดต่อมาแต่ว่า บอกว่าไม่ไม่ใช่ราคาอยากขายเป็นราคาแบบ พอใจก็ขาย ถ้าคุณรักรถจริงเป็น เอฟ ซี จริงถึงจะขาย แต่ว่าขัดว่าพี่บริสุทธิ์กับบ่ซีเรียสเพราะว่าข่อยนี่เอาไว้ขี่อยู่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันกับหลายคนคนหลายเนาะแต่ว่ามันมันมันออกเดินสายไม่ได้ แดนเซอร์นั่งไม่ได้เพราะมันแคบ นักร้องนั่งไม่ได้มันแคบ นั่งได้เฉพาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่ามันมันเหมาะสำหรับ สี่ถึงห้าคนเท่านั้น ถ้าเกิดเจ็ดแปดคนนั่งไม่ได้นะครับผมคันนี้มันเต็มนะครับผม ยินดีต้อนรับกับน้องนะครับ ผมน้องกลับขึ้นมาแล้ว น้องมาเจสตี้โตโยต้ามาเจสตี้ครับ
รถตำกวางนะคะ มาแล้วค่ะ
ไหนฝั่งที่มันชนน่ะ
มารับรถแล้วค่ะทุกคน
มารับรถนะคะ วันนี้
มารับรถนะคะ
โอ้ยเลขทะเบียนเดิมไหมนี่ ทะเบียนเดิมอยู่ มีบอกฟังนี่บอกที่ว่ามันต่ำน่ะ
เออ บุ๊บนี่ บุ๊บนี่ บุ๊บนี่
อุ้ยมันเหมือนรถออกใหม่อยู่นะ <laughs> สวยอยู่อะน้องไปใช้งานบ้าง ข้างในก็ เออ นี่ไงมาดูข้างในสิพี่อุ้ย
นี่เลยข้างใน
เออ อุ้ยป้าก็เห็นน้องต้องโดน
นี่เลยจ้า
ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ ทำไมของมันเป็นเหมือนเดิมหมดเลย
ใหม่มาก
เออ ใหม่มากนี่ไงตรง อะไรนะ
ถ่ายคลิปไปแล้วเพื่อนถ่ายคลิปเก็บไปไม่ได้เลยเด้อ
เออ
นี่ไงถ่ายอยู่นี่ไงวันนี้เราก็มารับรถนะคะ จะเอากลับเป็นน้องไปใช้ไหมหรือว่าจะปล่อยต่อ
ไปต่อไหม
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อน อาจจะปล่อยต่อเพราะจะไปซื้อเอาผ่าน
โอ
เออ
ผู้บ้ริหารปีนขับเขาจะนั่งเอาผ่านไป
ย
ก็คือ
ร้านเนาะ
งาน งานสีงานอะไรเงี้ยเขารับประกันหนึ่งปีนะคะ ถ้ามีรอยแตกรอยขูดรอยขีดก็มารับประกันได้ภายในหนึ่งปี
ไม่อย่าอย่าขูดอย่าขูดบ่อยนะ
แม่คุณโกเกีย คุณโกเกียเขาต้องนั่งเอาผ่านไปปีนขับไม่ใช่หรอ
เออ
โอเค เอาผ่านก็เอาผ่านแต่ว่าก็น้องก็สวยอยู่นะ
แต่ว่า แต่ว่าเราแต่ว่าเราจะขึ้นเขาไปหาน้องกวางอีกอยู่นะ ห้ามนะห้ามนะ
พะเยาพะเยา
อุ้ยอย่าว่าอย่างนั้น
โอ้ยพูดง่ายๆใครมาแล้วเกี่ยวกันมาก
โอเค ไม่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเห็นมารถคันนี้ก็เสียดายมันอยู่เด้เพราะว่าอะไร มันกับว่าเขาออกงานเป็นปีอยู่เด้
ปี
เป็นปีแบบว่าตั้งแต่แบบว่าอีพี่หนึ่งพี่อย่างเขากับกว่าจะเป็นรถตู้หันษาเนาะ
ใช่แล้ว
รถตู้หันษาคือคันนี้นะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่คันที่ขี่อยู่ทุกวันนี้
อันนี้คือรถตู้หาสาเลย
คันนี้คือรถตู้หันษาพระที่นั่งประจำตำแหน่งคือมีใครบ้างใช่ไหมเนี่ยฝั่งขับจะเป็นพี่นัตตี้ ตรงนี้จะเป็นใครคะ
แซมมี่
คุณแซมมี่และข้างในก็จะเป็น
แต่อันนี้รถตู้หาสาจริงๆนะจะเป็นนาตี้แซมมี่ บอส โกกีมาเดี่ยว แล้วก็น้องเบนซ์
ใช่ก็คือจะไปไหนไปกันตั้งแต่แบบต้นต้นปีนู้นแหละนะบอเพิ่ง
ใช่หกคน
เออ
เพิ่งจะมาแบบว่าแบบเปลี่ยนถ่ายช่วงปลายปลายปีที่เราทำหลายอย่างมากยิ่งขึ้นเนาะมีคาเฟ่มีนั่นมีนี่เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ไปด้วยกันประมาณนั้นแต่คันนี้พรุ่งนี้ก็จะเอาไปออกงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ออกงานแล้วค่ะ
อ่าจะเอาไปออกงานที่สกลเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจ่ายค่าเช่ารถตู้ไม่ไหวแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยเลิศมากเลย
โอเคพรุ่งนี้สกลนครเจอกันแน่นอนจ้ากับรถมาเจตตี้ที่ชนน้องกวางเรนเดียร์ค่ะ
เอา
เลิศ นี่ค่ะ ตำนานชนกวางนะคะแซมมี่
ฉันลงรถฉันไม่ลงรถไม่ได้เลยนั่งอยู่นั่นเพราะประตูมันบุบ
เออนะคะ โอเค
อ่าโอเค